จะกลัวทำไมแค่เดินข้ามไปซื้อปืนฉีดน้ำ ด้านหลังฉันมีปืนฉีดน้ำจริงหรือ ก็มีจริงสิทำไมจะไม่มี ใช่ทำไมจะไม่มีล่ะ ฉันว่าฉันไม่กล้าข้ามเลย นายจะกลัวตกน้ำทำไม นายก็ข้ามไปเลยนายว่ายน้ำเป็น ใช่แค่ข้ามมันจะเป็นไรเนี่ยฮะข้ามเร็วฉันบอกข้าม
ข้ามเลยว่าข้าม ข้ามเลยข้ามข้ามไปข้ามไปได้แล้วข้ามเลยข้ามเลยเอวาข้ามเลยไปไปข้ามข้ามไปข้ามเลย
ปืนมันจะปิดร้านก่อน ฉันไม่กล้าข้ามฉันกลัว นายจะกลัวทำไมนะข้ามนะข้ามข้ามข้ามเลยข้าม
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามข้าม
ข้ามเลยเอวา
ข้ามเลย ฉันจะข้ามก็ได้ ใช่แบบนั้นแหละเอวานายต้องชนะความกลัว ใช่ใช่ ยืนดูอะไรล่ะรีบไปสิเดี๋ยวร้านปิดก่อน ฉันกลัวฉันไม่กล้าข้าม นี่ปอสามแล้วนะยังจะกลัวตกอีกรีบไปซะดีกว่านะ ไปก็ไปเถอะไม่เห็นพูดเยอะเอง พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว นี่เอวา ฮะเรียกอะไร ร้านปืนมันไม่ได้อยู่นั่น ฮะ ฉันมาที่นี่เพื่อจะยิงนายตกน้ำกับเพื่อนของฉันยังไงล่ะ ใช่แล้วนายติดกับดักพวกเราแล้วล่ะ <laughs> พยายามยิง อย่ายิงอย่ายิงอย่าเอาว้า ดูเอวาสิมันตก มันหลงแผนเหรอ ว้ายเอวา หนีแล้ว